สวัสดีครับวันนี้เรามาถ่ายร้านหมอฟัน เพราะธรรมดาแล้วร้านหมอฟันจะถ่ายก็ต้องขออนุญาตกันนะครับ นี่ก็มาดูวิธีการป้องกันโควิด ไม่ให้เกิดการติดเชื้อเขาใช้วิธีแบบไหนมาดูกันดีกว่า ร้านนี้น่ารักมากๆเลยนะฮะแม้แต่เด็กๆเนี่ยยังติดคุณหมอเลยนี่ภาพนี้ดูดิน่ารักมาก <laughs> ภาพนี้นะฮะเด็กมาก <laughs> หน้าคุณหมอเหมือนเปี้ยเลย <laughs> เด็กก็ชอบอย่างนี้เป็นไงไปดูกัน ข้างในดูกันเป็นยังไง มาเข้าไปดูกันข้างในเขาบอกว่าหมอฟันเนี่ยเป็นโอกาสที่จะมีการติดเชื้อมากที่สุด แต่นะเขาป้องกันการติดเชื้อยังไงเขาใช้วิธีแบบนี้นั่นเองครับวันนี้นะครับคุณหมอใจกว้างมากให้พวกเรานะครับเป็นช่างภาพทีมงานเนี่ยเข้ามาถ่ายเขาก็ต้องเป็นห่วงว่าเราเนี่ย อาจจะนำเชื้อโคโรนาไวรัสเข้ามาหรือเปล่าก็เป็นไม่ได้ แต่ท่านใจกว้างให้เราถ่ายมากๆเลยนะฮะแล้วก็ดูดิครับว่า นี่ท่านเป็นคนคิดค้นเองนะฮะคิดวิธีการรักษาเองครับโดยใช้พลาสติกในกลุ่มนี้ให้ นะครับคลุมคนไข้ไม่ให้ไวรัสเข้ามาอะไรแบบนี้แล้วก็ท่านก็ใช้หมวกแบบนี้ด้วยก็ผมว่าตรงนี้จะถือว่าป้องกันได้ดีเลยระดับหนึ่งเลยนะครับก็ขอบคุณคุณหมอที่สละเวลาให้เรา แล้วก็ให้โอกาสเราได้มาถ่ายนะครับก็วิธีการรักษาที่นะอาจจะมีการยืดหน้าเข้าไปดูในที่ปากแต่นี่ก็คือดูจากกล้องจุลทรรศน์อย่างนี้เลย รักษาจากกล้องอย่างนี้เลยเพราะฉะนั้นรักษาจากกล้องก็ทำให้คลื่นหรือน้ำลายไม่ปลิวเข้ามา ไม่ต้องไปชะโงกดูที่ปากที่หน้าก็จะทำให้ไวรัสเนี่ยไม่เข้ามา และนั่นมีอุปกรณ์หนึ่งครับนี่ฮะเห็นไหมครับว่านี่คืออะไร ตัวเนี้ยตัวเนี้ยนะครับใสๆเนี่ยนะ เป็นอุปกรณ์ที่ บริษัทผลิตอุปกรณ์เครื่องบินเจ็ตมาช่วยทำให้กับหมอฟันด้วยนะฮะจะได้เขาบอกว่าละอองน้ำลายเนี่ยจะปลิวจากข้างล่างขึ้นบนดังนั้นถ้ามีการติดย้อนจากข้างล่างขึ้นบนก็จะทำให้เราป้องกัน การติด โคโรนาไวรัสได้นะครับเคล็ดลับความสำเร็จของร้านหมอฟันนี้ก็คือนะฮะสร้างความแตกต่างนั่นเองคือฝีมือการ ทำฟัน พอๆกันอยู่แล้วแต่ที่นี่เขามีการสร้างความแตกต่างก็คือทำให้ลูกค้าวางใจมาที่นี่แล้วไม่ติดโควิดมาที่นี่แล้วรู้สึกว่ามีการบริการที่แตกต่างกว่าแค่ใส่ใจที่แตกต่างหนึ่งอย่างจะทำให้ลูกค้ารู้สึกว่าเขาจะใส่ใจทุกอย่างนี่คือเคล็ดลับในการทำธุรกิจเลยหลายๆคนนะฮะจะบอกคนสำเร็จเขาบอกว่านะฮะเออไม่ว่าจะเป็นร้านอาหารมีชนิดหนึ่งขนมชนิดหนึ่งเนี่ยสามารถซื้อได้คนละหนึ่งก้อนเท่านั้นเขาบอกว่าใช้ใส่ใจในการผลิตทำแล้วขาดทุนแต่ทำไมถึงทำแล้วทำไมต้องเจ๋งต้องอร่อยขนาดนั้นเขาบอกว่าถ้าชิ้นเดียวดูดีทุกชิ้นก็จะดูดีด้วยและคนก็จะยอมที่จะมาเข้าคิวร้านหมอฟันเหมือนกันไอ้ที่มันการดูแลที่ดี ดูแลดีอย่างนี้ไม่พอสามารถใส่ใจแตกต่างก็คือการที่ผมมาที่เนี่ยหมอฟันเนี่ยผมชอบเพราะว่าอะไรการใส่ใจต่างๆเขาสอนผมว่าต้องใช้ไหมขัดฟันสมัยก่อนนี่คือแบบว่าฟันผุบ่อยเราแปรงฟันเต็มที่แล้วทำไมฟันยังผุไม่แปลกใจเลยหมอนี่บอกว่าให้ใช้สอนวิธีการใช้ไหมขัดฟันพอผมใช้ไหมขัดฟันแล้วเนี่ยฟันไม่ผุเลยนั่นหมายถึงอะไรครับคือเราจะมีชีวิตที่แตกต่างกันแล้วเมื่อคิดว่าร้านนี้เป็นร้านที่ดีกว่าเป็นคลินิกหมอฟันที่เจ๋งกว่าเราก็จะแนะนำให้กับพ่อแม่คนรู้จักและไม่พอนะเราขอถ่ายทำท่านก็ใจกว้างให้เราถ่ายด้วยเจ๋งมากๆเลยเดี๋ยวไปดูคุณหมอกันครับ
これで、
กำลังอธิบายวิธีการใช้ป้องกันโควิดนะนั่นคือเครื่องอะไรนั่นคือตัวดูด
ここでこうやってやれば、こういう状態でやるから、要するに、もう全部ここでこう全部吸ってしまう。
ตัวนี้นั่นก็คือตัวดูดดูดลมดูด ไอ ดูดน้ำลาย
削、削りかすだとか、
เพื่อที่จะ นะ
患者さんにこう引っ掛けるやつとか、全部、
อ๋อดูดเศษดูดอากาศดูดน้ำลายเข้าไปทางด้านนู้นหมดเลยนะก็ทำให้ป้องกันไวรัสได้ครับ
唾液の細かいやつとか全部。
และเราเรียนรู้เรื่องอะไรครับคุณหมอบอกว่านะครับหมอฟันเนี่ยเป็นด่านแรกที่น่ากลัวที่สุดนะเพราะว่าอะไรครับน้ำลายบ้างอะไรบ้างหรือคนที่เป็นเอดส์ก็ต้องมีการใส่มือใส่นะครับหมอฟันนี่โอกาสเหมือนกับเข้าห้องผ่าตัดใหญ่ๆเลยเพราะนั้นถ้าหมอฟันวิธีการรักษาวิธีการป้องกันแบบหมอฟันแล้วมีคนเป็นโควิดน้อยแสดงว่าวิธีการป้องกันแบบหมอฟันนี่ถือว่าเป็นเจ๋งเลยนะแล้วผมก็อยากจะบอกว่าผมมาที่ญี่ปุ่นเนี่ยการรักษาของที่ประเทศญี่ปุ่นเนี่ยจากธรรมดามันจะมีการประกันฟันนะฮะแต่ว่าการประกันแบบธรรมดาเนี่ยผมไม่เอาผมจะมีวิธีการรับประกันแบบแพงสุดรักษาฟันให้มันดีที่สุดนั่นก็คือเราต้องมีรายได้ต้องมีเงินพอสมควรในการที่จะทำให้เรามีการรักษาที่ดีเพราะฉะนั้นเพื่อนๆแนะนำเลยว่าถ้าเรามีรายได้ดีเราจะมีทางเลือกมากกว่ามีรายได้ที่ดีกว่าเพราะฉะนั้นก็คิดว่าอยากจะให้เพื่อนๆต้อง ประสบความสำเร็จในการทำธุรกิจและมีรายได้เอาไปช่วยเหลือครอบครัวและก็พวกเราเองครับ
สำหรับคนที่อยากเรียนเจาะลึกมากกว่านี้ ผมมีของขวัญให้ครับ ชื่อตอนเปลี่ยนสิ่งที่ชอบให้เป็นเงินครับ แต่ทุกคนจะต้อง add เพื่อนมาในไลน์นี้นะครับ หรือ search คำว่า แอท ฟูจิฟูจิซากิ ตรงนี้ครับ หรือไม่ก็สแกนบาร์โค้ดที่อยู่ตรงนี้เลยครับ และอย่าลืมเขียนว่า ขอของขวัญเปลี่ยนสิ่งที่ชอบให้เป็นเงินครับ เพราะถ้าไม่เขียนเราจะไม่รู้ครับว่า คุณขอของขวัญหรือแค่ add มาเฉยๆนะครับ ต้องเขียนนะครับ อย่าลืม เขียนมาหลังจากที่สแกนบาร์โค้ดนี้นะครับ และคลิปนี้ผมจะให้เพื่อนๆทุกคนฟรีเลยครับสำหรับคนที่ add ไลน์มาครับ ไม่แน่นะครับ คลิปนี้อาจจะเป็นกุญแจสำคัญในการปลดล็อกชีวิตเราสู่ความสำเร็จใหม่ก็ได้นะครับ แล้วเจอกันในคลิปเปลี่ยนสิ่งที่ชอบให้เป็นเงินนะครับ อย่าลืม add ไลน์มาและสแกนมานะครับ